สวัสดีครับบลูบอลเด็ดมาแล้วนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สวัสดีเดือนใหม่ด้วยนะฮะ ทีเด็ดของเราวันนี้ครับ ไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ สอง บาร์เซโลนาเจ้าบ้านครับ เปิดสนามโอลิมปิกหลุยส์คอมปานีรับการมาเยือนปารีสแซงต์แชร์แมง เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองฮะ ราคาบอลบาร์เซโลนาต่อ ศูนย์จุดห้า พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ ถือว่าเป็นคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของศึก ยู ซี แอล รอบลีกเฟสนัดที่ สอง เลยก็ว่าได้สำหรับแมตช์ยักษ์ชนยักษ์ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเปแอสเช ซึ่งทั้งสองทีมต่างเก็บชัยชนะมาในนัดแรกโดยบาร์ซ่าบุกไปชนะนิวคาสเซิลส่วนแชมป์เก่าเปแอสเช เปิดบ้านถล่มอตาลันตาไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ การโคจรมาเจอกันในเกมนี้บาร์เซโลนาดูเหนือกว่าเล็กน้อยฮะ โดยเฉพาะเรื่องสภาพทีมที่มีผู้เล่นบาดเจ็บก็จริงทั้งกาบี้ เฟมินโลเปส ลาฟินยาและโจนกาเซีย แต่ก็มีขุมกำลังที่พร้อมลงสนามทดแทน โดยที่ศักยภาพทีมไม่ drop ลงไปมากนัก ในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับต้องขาด key man พร้อมกันหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมาคินยอส ชูเอาเนเวส เดซิเล่ดูเอ และดาวยิงดีกรีบัลลังก์ดอร์คนล่าสุดอย่างอุสมานเดมเบเล่ แถมเกมนี้ต้องออกมาเป็นทีมเยือนด้วยดูแล้วน่าจะเสร็จเจ้าถิ่นบาร์ซ่าที่สภาพทีมพร้อมรบมากกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ บาร์เซโลนาเปิดบ้านดับซ่าเปแอสเชไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ กำแพงอยู่ที่ สามจุดห้า วางสกอร์สูงนะฮะ อัตราความมั่นใจ เจ็ด เต็ม สิบ ครับผม หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ โชคดีและกัน